สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เจอเจอกับคุณครูมิตรศักดิ์สุดหล่อมากมากครับ กันอีกครั้งหนึ่ง เจอเจอกับวันนี้เรามีเนื้อหาสาระมาพูดมาคุยกัน มาบอกกล่าวกับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำมูลครับ หลายคนเคยเรียนกันมาแล้วในระดับชั้นประถมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคำมูล ว่าคำมูลมันมีลักษณะเป็นอย่างไร คำมูลคืออะไร แต่วันนี้เรามาทบทวนกันนะครับ หลายคนเข้าใจกันว่าคำมูลคืออะไร เหมือนกับถามว่าเด็กหญิงแดง แดงจ๊ะ คำมูลคืออะไรจ๊ะ เด็กหญิงแดงก็จะยกมือตอบทันทีว่าคุณครูขา คำมูลคือยายหนูค่ะ <laughs> เด็กหญิงแดง วันนี้เรียนเรื่องคำนะครับ ไม่ใช่เรียนเรื่องบุคคล ถ้าเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวของหนูแดงอะนะ ยายจ้า ยายหนูแดงชื่อยายคำมูล แต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องคำมูลครับ คำมูลก็จะเป็นคำพื้นฐานที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำผสม คำซ้อน คำซ้ำ คำสมาน และคำสนธิ เป็นคำแรกเริ่มเบื้องต้นกันแล้วกันนะครับ เขาถึงเรียกว่าคำมูล มูลแปลว่าต้น แปลว่าเริ่ม เพราะฉะนั้นคำมูลก็คือคำต้น คำแรกเริ่มของคำต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นมาอีกหลายต่อหลายชนิดด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามารู้จักกันนะครับว่าคำมูลนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คำมูลเกิดขึ้นได้อย่างไร ดังที่เราเรียนในหน่วยที่ 1 เรื่องหน่วยเสียงพยัญชนะ หน่วยเสียงสระ และหน่วยเสียงวรรณยุกต์ คำมูลก็เกิดจากการที่เรานำพยัญชนะมาผสมกับสระ และผสมกับวรรณยุกต์นะครับ เกิดเป็นพยางค์กันขึ้นมา ในบทก่อนๆ เราก็ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบของพยางค์ ว่าพยางค์เกิดจากการที่เรานำพยัญชนะสระวรรณยุกต์มาผสมกัน พยางค์หนึ่งๆ อย่างน้อยก็จะมีสามส่วน จำได้ไหม สามส่วนก็คือพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ แต่ถ้าพยางค์ไหนเพิ่มตัวสะกดเข้ามา ก็จะเป็นสี่ส่วน พยางค์ไหนมีพยัญชนะต้น สระ วรรณยุกต์ เพิ่มตัวสะกด เพิ่มตัวการันต์ก็จะเป็นห้าส่วน แต่ถ้าพยางค์ไหนมีพยัญชนะต้น สระ วรรณยุกต์ เพิ่มตัวการันต์เข้ามาก็จะเป็นสี่ส่วนพิเศษ นี่คือองค์ประกอบของพยางค์หรือว่าโครงสร้างของพยางค์ที่เรานำพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ มาผสมกันเกิดเป็นพยางค์ พยางค์คือเสียงที่เราเปล่งออกมาครั้งหนึ่งๆ จะมีความหมายก็ได้ ไม่มีความหมายก็ได้นะครับ แต่ถ้าพยางค์ใดมีความหมาย พยางค์นั้นเราเรียกว่าคำ คำคือพยางค์ที่มีความหมาย และก็เป็นคำมูลหรือว่าคำต้น คำแรกเริ่มในภาษา ก่อนที่จะเกิดเป็นคำผสม คำซ้อน คำซ้ำ สมาสสนธิกันเกิดขึ้นมาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นคำมูลจึงเป็นคำหรือพยางค์ที่มีความหมาย เริ่มต้นจากการนำพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์มาผสมกันเกิดเป็นพยางค์ และเกิดเป็นคำขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้ฟังและผู้อ่านทั้งหลายมาอ่านแล้วก็จะเข้าใจกันนะครับว่าคำมูลหรือพยางค์ที่มีความหมายเป็นคำและเป็นคำมูลนั้น มันหมายถึงอะไร หมายถึงสิ่งใดหรืออย่างไร เช่น กออากา กา ผู้ฟังผู้อ่านก็จะเข้าใจว่ากาคืออะไร แต่ก็ต้องอยู่ในรูปของประโยคด้วยว่า กา ถ้าอยู่ในรูปปกติว่ากา เราก็ไม่เข้าใจว่าความหมายของมันคืออะไร แต่ถ้าเอาไปประกอบเป็นรูปประโยค เป็นวลี เป็นข้อความแล้ว กา ก็จะมีความหมายดังที่เราต้องการสื่อความ น้ำ พ่อ แม่ พี่ เล่น นี่คือพยางค์ที่มีความหมาย แล้วเป็นคำหนึ่งพยางค์ กิน นอน ยิ้ม ตื่น วิ่ง อย่างเงี้ยก็เป็นพยางค์ที่มีความหมาย ออกเสียงหนึ่งครั้งมีหนึ่งพยางค์ แล้วถ้ามีความหมายก็เป็นหนึ่งคำ มะระออกสองครั้ง แต่มีความหมายเป็นหนึ่งคำ มะลิออกเสียงสองครั้งสองพยางค์เป็นหนึ่งคำ วิตามินออกเสียงสามครั้งสามพยางค์แต่มีหนึ่งคำ มารดาออกเสียงสองครั้งสองพยางค์แต่มีหนึ่งคำ เพราะฉะนั้นคำจะมีกี่พยางค์ก็ได้ ขอให้มันมีความหมาย มีความหมายว่าหมายถึงสิ่งใด หมายถึงอะไร หรือหมายถึงอย่างไร คำต่างๆ เหล่านี้เราถือว่าเป็นคำมูลกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำมูลตรงนี้ ถ้าเราจะสังเกต เราจะพิจารณา คำมูลเป็นคำแรกเริ่มในภาษาแต่ละชาติแต่ละภาษา ก็จะมีคำต้นคำแรกเริ่มในภาษาของตนเอง เพราะฉะนั้นคำมูลตรงนี้ คำมูลอาจจะเป็นคำไทยก็ได้นะครับ คำมูลอาจจะเป็นคำไทยก็ได้ เช่น นก กินข้าวแล้วบินไปจิกแมลง เป็นคำไทยทั้งหมดนะครับ แม่ให้ลูกซักผ้าในคลองข้างบ้าน เราสังเกตคำไทยของเรา ว่าคำไทยมีลักษณะเป็นอย่างไร คำไทยส่วนมากจะเป็นคำพยางค์เดียว แล้วมีตัวสะกดตรงตามมาตรา ออกเสียงเป็นลักษณะของคำไทยแท้ไม่ต้องแปล เราเข้าใจทันทีว่านกก็คือนก กินก็กิน ข้าวก็ข้าว แล้วก็แล้ว คำไทยจะเป็นคำที่ตรงตามความหมาย ออกเสียงถูกต้องชัดเจน มีพยางค์เดียวเป็นส่วนมาก มีตัวสะกดตรงตามมาตรา หมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจกันได้ง่าย คำมูลนั้นอาจจะเป็นคำไทย เหมือนที่ยกตัวอย่างไป หรืออาจจะเป็นคำมาจากภาษาอื่นๆ เช่น ภาษาจีน ภาษาจีนเข้ามาปะปนในภาษาไทยของเราเยอะกันเลยทีเดียว เพราะว่าไทยของเราติดต่อค้าขายกับชาติจีนกันมานานตั้งแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัยละมั้งครับ เราติดต่อกับจีนในเรื่องของการค้าขายชามสังคโลกต่างๆที่ปรากฏมา ก็เป็นการสืบวัฒนธรรมของมาจากชาติจีน เราก็มีภาษาจีนเยอะแยะนะครับที่ปะปนเข้ามาในภาษาไทยของเราและถือว่าเป็นคำมูลด้วย เพราะเป็นความหมายหมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วเกี๊ยะ ก๋วยจั๊บจับกัง นี่คือความหมายใดความหมายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นภาษาบาลีและสันสกฤต ซึ่งภาษาบาลีก็เข้ามาทางด้านศาสนา สันสกฤตก็ศาสนาและวรรณคดี เพราะฉะนั้นปะปนเข้ามาไทยของเรารับศาสนาพุทธเข้ามา เพราะฉะนั้นก็เลยมีภาษาบาลีและก็สันสกฤตเข้ามาปะปนในภาษาไทยของเรา เช่นคำว่าบุญ สุข เมตตา เขต จิต มิตร นักเรียนลองสังเกตดูนะครับคำไทยกับคำบาลีจะแตกต่างกัน บาลีและสันสกฤตตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา เช่นบุญใช้ยอผู้หญิง ถ้าเป็นไทยของเราจะใช้นอหนู สุขใช้ขอไข่ ถ้าเป็นคำไทยของเราจะใช้กอไก่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวสะกดตรงตามมาตราของไทยของเรานกก็กอไก่กินก็นอหนู แล้วก็วอแหวนอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นภาษาบาลีและสันสกฤตก็จะใช้พยัญชนะตัวอื่นๆเป็นตัวสะกด หรืออาจจะมาจากภาษาอังกฤษ ฟุตบอล ฟรี วิตามิน เกม คอมพิวเตอร์ แต่จริงๆกันแล้วมันยังมีภาษาอื่นๆอีกเยอะแยะที่เข้ามาปะปนในภาษาไทยของเรา ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน บาลีสันสกฤต ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษา อะไรอีก ฝรั่งเศส ภาษาโอ้ยเยอะต่อเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆของว่าการสังเกตคำไทยแท้กับคำที่มาจากภาษาอื่น เดี๋ยวนักเรียนจะไปเรียนอย่างลึกยิ่งขึ้นในระดับชั้นม.3 นะครับ แต่ตอนนี้ขอให้เราถือกันว่าคำมูลมันมาจากภาษาอะไรก็ได้ ขอให้เป็นคำตั้งต้นในภาษานั้นๆเป็นคำเริ่มที่เกิดจากการนำสระพยัญชนะวรรณยุกต์มาผสมกัน แล้วก็เกิดเป็นพยางค์เป็นคำกันขึ้นมา มาได้ทุกภาษานะครับ คำมูลดังได้บอกนักเรียนว่าคำมูลแต่ละคำต้องมีความหมาย หมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งคำมูลต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่บางครั้งความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งของคำมูลคำคำเดียวในภาษาไทยของเราก็มีอยู่หลายความหมายเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นคำว่าติดมีความหมายว่าคล้องอยู่ ไปไม่ได้ทำให้แน่น คำว่ากา ก็มีหลายความหมายเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นชื่อนก อาจจะเป็นชื่อดาวฤกษ์ อาจจะเป็นชื่อของปลา อาจจะเป็นชื่อภาชนะใส่น้ำ เช่น กาน้ำตามรูปตัวอย่าง หรืออาจจะเป็นเครื่องหมายกากบาท คำว่ากาเข้าไปกาอย่างเงี้ย เอาให้นักเรียนกาลงในกระดาษได้เลยอย่างเงี้ย กา นี่คือลักษณะของคำมูล ว่าคำมูลตรงนี้ต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่บางครั้งคำมูลบางคำอาจจะมีหลายความหมายก็ได้ หรือคำมูลบางคำเป็นคำที่มีเขียนต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกัน อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าคำพ้องความหมาย หรือคำไวยพจน์นั่นเอง เช่น สตรีนารียุพากัญญา ซึ่งหมายถึงผู้หญิง คำว่าสตรีนารียุพากัญญา ก็เป็นคำมูล แต่ก็มีความหมายพ้องเดียวกันว่า เป็นความหมายแปลว่าผู้หญิงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำมูลเป็นคำที่ออกเสียงมาแล้วต้องมีความหมาย แต่จะมีความหมายอย่างไร มีความหมายกี่อย่างกี่อย่าง นั่นเป็นลักษณะของความหมายของมัน แต่คำมูลต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ คำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง เป็นคำพื้นฐาน เป็นคำมูลตรงนี้ เป็นคำขึ้นสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ ดังได้บอกว่าอาจจะเป็นคำไทยแท้ หรือคำที่มาจากภาษาอื่นก็ได้ เป็นคำพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้ แต่มันต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังที่ได้บอกนักเรียนกันไป เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของคำมูลว่ามันต้องเป็นคำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง ไม่ได้เกิดจากการสร้างคำขึ้นมาใหม่ มันเป็นคำดั้งเดิมในภาษา เป็นคำพื้นฐานที่เกิดจากการออกเสียงแต่ละพยางค์แต่ละพยางค์แล้วมีความหมาย มันก็จะเป็นคำมูล ซึ่งจะมีกี่พยางค์ก็ได้ แล้วแต่ความหมายของคำนั้นๆ ดังนั้นเมื่อบอกว่าคำมูลอาจจะเป็นคำที่ออกเสียงแต่ละครั้งแต่ละครั้งแล้วมีความหมาย หรือคำมูลออกเสียงหลายๆ ครั้งแล้วมีความหมาย ดังนั้นเราเลยจำแนกคำมูลออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่ 1 เป็นคำมูลพยางค์เดียว คำมูลพยางค์เดียวก็คือคำที่ออกเสียงแต่ละครั้งแต่ละครั้ง แล้วมีความหมายในตัวเองได้เลย อาจจะเป็นคำไทยแท้หรือคำมาจากภาษาต่างประเทศก็ได้อีกเช่นเดียวกัน อย่างเช่น ถ้ามาจากคำไทยแท้ เพลง ชาม พ่อ ยืน หิว ยิ้ม ใน บ้าน ร้าง งู ปู ปลา เต่า มานีมีปูนา <laughs> มานีเจอปู มานีมีหู นาลีมีตา นี่เป็นคำไทยแท้พยางค์เดียวเกือบทั้งนั้นเลย หรืออาจจะมาจากภาษาอื่นๆก็ได้ เช่นคำว่าฟรีไม่เป็นภาษาอังกฤษ สุขเป็นภาษาบาลี ธรรมเป็นภาษาสันสกฤต บุญเป็นบาลี มิตรเป็นสันสกฤต จิตเป็นบาลี เกตเศษเป็นสันสกฤต ฟรีเกมเป็นภาษาอังกฤษ เกียะเปียะเป็นภาษาจีน มูลเป็นภาษาบาลี มาดเป็นสันสกฤตอย่างเงี้ย ก็มาจากภาษาอื่นๆก็ได้นะครับ ที่เข้ามาปะปนในภาษาไทยของเรา ที่มันเป็นพยางค์เดียวแล้วมีความหมาย คำพยางค์เดียวแล้วมีความหมาย ก็จะเป็นคำมูลโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นคำมูลที่เราสังเกตได้ง่ายว่าคำไหนมีพยางค์เดียว แล้วคำนั้นมีความหมาย เราถือว่าเป็นคำมูลพยางค์เดียว แต่ถ้ามันเป็นคำมูลหลายพยางค์ล่ะ คำมูลหลายพยางค์ตรงนี้ เราก็จะต้องมาดูกันว่ามันมีหลายพยางค์เพราะมันเกิดจากพยางค์ไม่มีความหมายหลายๆพยางค์มารวมกันใช่ไหม หรือเกิดจากเอาคำมารวมกันแล้วเกิดเป็นศัพท์ใหม่มีความหมายใหม่ เราต้องพิจารณา เพราะคำมูลหลายพยางค์ตรงนี้ ที่มันมีหลายพยางค์เพราะมันเกิดจากพยางค์หลายๆพยางค์ที่ทั้งมีความหมายไม่มีความหมายเอามารวมกัน เกิดเป็นคำศัพท์ใหม่ขึ้นมา หมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เมื่อเราพิจารณาดูคำหลายพยางค์นั้นแล้ว เราไม่สามารถแยกออกจากกันได้หรือว่าเมื่อเราแยกพยางค์นั้นๆออกจากกันก็จะมีพยางค์ไม่มีความหมายประกอบอยู่ด้วย หรือว่าพยางค์มีความหมายกับไม่มีความหมาย อย่างเช่นคำว่ากระดาษนักเรียนลองสังเกตดูคำว่ากระดาษ ไม่สามารถแยกกระและดาษออกจากกันได้ กระมีความหมายโอเคเข้าใจนะกะมีความหมาย แต่คำว่าดาษไม่มีความหมายว่ามันคืออะไร มันต้องมารวมกันว่าเป็นกระดาษ เพราะมันหมายถึงสิ่งของสิ่งใด สิ่งหนึ่งว่ากระดาษ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเขียนหนังสือกระดาษ เพราะฉะนั้นกระดาษตรงนี้เป็นคำมูลครับ ไม่สามารถแยกกระกับดาษออกจากกันได้ เพราะฉะนั้นลักษณะของคำมูลหลายพยางค์ตรงนี้ มันมีหลายพยางค์ก็จริงอยู่ แต่บางพยางค์มีความหมาย บางพยางค์ไม่มีความหมายเมื่อนำมารวมกันก็จะหมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นศัพท์ใหม่ขึ้นมา ดังนั้นคำมูลหลายพยางค์ตรงนี้ เราจึงไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ถ้ามันแยกออกจากกันต่างฝ่ายต่างมีความหมายและนำมารวมกันมีความหมายศัพท์ใหม่ มีเค้าความหมายเดิม นั่นคือลักษณะของการนำคำมูลมาสร้างคำขึ้นใหม่ แต่คำมูลตรงนี้ถ้ามันมีหลายพยางค์เราไม่สามารถแยกออกจากกันได้เหมือนคำว่ากระกับดาษแยกออกจากกันไม่ได้ หรือศิลปะ เราไม่สามารถแยกศิลป์กับละกับปะออกจากกันได้เพราะบางคำไม่มีความหมายเช่นคำว่าศิลป์คืออะไร คำว่าละก็พอโอเคมีความหมายคำว่าปะก็พอโอเคมีความหมายแต่ ศิลปะมันต้องออกเสียงมาพร้อมเดียวกัน3พยางค์มันจึงจะมีความหมายเพราะฉะนั้นคำว่าศิลปะเป็นคำมูลครับไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เช่นเดียวกับคำว่ามะละกอ มะไม่มีความหมายว่ามันคืออะไร แต่คำว่าละกับกอน่าจะมีความหมายแต่ เมื่อคำใดคำหนึ่งไม่มีความหมายมันก็ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เพราะฉะนั้นคำว่ามะละกอก็ถือว่าเป็นคำมูลที่ออกเสียง3ครั้ง3พยางค์เป็น1คำแต่มี3พยางค์ผิดกับคำบางคำเอาง่ายๆคำว่าความหมายอะเราออกเสียงว่าความหมายเราแยกออกจากกันได้เพราะว่าความก็มีความหมาย หมายก็มีความหมายเมื่อนำมารวมกันกลายเป็นความหมายก็ถือว่าเป็นคำผสมขึ้นมาโดยการสร้างจากคำมูลคือคำว่าความกับคำว่าหมายเอามารวมกันเป็นคำมูลและนำมาสร้างเป็นคำผสมขึ้นมาเป็นคำศัพท์ใหม่แต่ยังมีเค้าความหมายเดิมจากคำว่าความกับหมายเอามารวมกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคำมูลไม่สามารถแยกออกจากกันได้เพราะคำบางคำไม่มีความหมาย แต่คำที่ยกตัวอย่าง คำว่าความหมายตรงนี้เราแยกออกจากกันได้เพราะความกับหมายต่างก็มีความหมายกันทั้งคู่แล้วนำมารวมกันเกิดเป็นศัพท์ใหม่ขึ้นมาเป็นคำผสม เพราะฉะนั้นเราเลยสังเกตคำมูลได้ว่าคำมูลเป็นคำที่มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอจะสังเกตได้ว่าหนึ่งต้องประกอบไปด้วยพยางค์ที่ไม่มีความหมาย เช่นคำว่าจิ้งหรีด คำว่าจิ้งไม่มีความหมายว่ามันคืออะไรโอเคแต่คำว่ารีดพอมีความหมายเข้าใจรีดมาจากภาษาอังกฤษ ที่ใช้กับคำว่าพวงรีดอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเมื่อประกอบไปด้วยพยางค์ที่ไม่มีความหมายคำว่าจิ้งหรีดก็ถือว่าเป็นคำมูลเพราะว่าไม่มีความหมายแต่ในภาษาไทยของเราคำว่ารีดไม่มีความหมายจิ้งก็ไม่มีความหมาย หรือเอาง่ายๆนักเรียนแยกคำว่าพระยางออกจากกัน หรือง่ายๆนักเรียนแยกคำว่าพยางค์ออกจากกัน แยกได้มาแยกไม่ได้ว่าพระคืออะไรยางคืออะไรมันต้องมาด้วยกันว่าพยางค์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพยางค์เป็นคำมูลสองพยางค์ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เหมือนกับตัวอย่างต่อไปใช้คำว่ากิริยา คำว่ากิริยาแล้วก็แยกออกจากกันไม่ได้กิกับริไม่มีความหมายยานะคงพอจะมีความหมายแต่เมื่อมันประกอบกับคำไม่มีความหมายอยู่ด้วยแล้วเราก็ถือว่ามันไม่สามารถแยกออกจากกันได้เพราะบางคำไม่มีความหมายบางคำมีความหมายก็ถือว่ามันไม่สามารถแยกออกจากกันได้กิริยาจึงถือว่าเป็นคำมูลที่มีความหมาย3เป็นคำมูลที่มี3พยางค์เพราะฉะนั้นเราจะถือเอาว่าเพราะฉะนั้นเราจึงถือว่ากิริยาเป็นคำมูล3พยางค์ที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เพราะฉะนั้นพยางค์ที่มันเป็นคำมูลนั้นมันจะต้องประกอบไปด้วยพยางค์ทั้งมีความหมายหรือไม่มีความหมายหรือยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นคำบางคำอย่างเช่นคำว่านารี นารีนามีความหมายหมายถึงที่สำหรับปลูกข้าวเกี่ยวกับที่นารีก็คือลักษณะของรูปร่างที่ไม่กลมไม่แบน แต่เมื่อนำมารวมกันเป็นนารีไม่ใช่หมายถึงท้องนาทุ่งนาที่มีรูปร่างไม่กลมไม่เหลี่ยม มันไม่ใช่ความหมายนั้นคำว่านารีกลับแปลว่าผู้หญิงหรือว่าสตรีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคำใดที่มีความหมายที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่ได้มีเขาความหมายที่มาของคำนั้นๆอย่างเช่นคำว่านารีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่มาของคำว่านากับรีเลยแต่มันหมายถึงผู้หญิงเพราะฉะนั้นคำว่านารีก็ถือว่าเป็นคำมูลสองพยางค์ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เพราะนารีหมายถึงศัพท์ใดศัพท์หนึ่งมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำว่านาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำว่ารีแต่อย่างใด นอกจากนี้นะจ๊ะนักเรียนจ๋าคำมูลในภาษาไทยของเราดังได้บอกนักเรียนไปสักครู่นี้นะครับว่าคำคำเดียวอาจจะทำหน้าที่ได้หลายอย่างด้วยกันเช่นคำว่าเกาะเป็นคำมูลหนึ่งพยางค์ครับแต่เมื่อเราอยู่คำว่าเกาะอยู่อย่างลำพังเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าความหมายของมันคืออะไรมันต้องเอาไปประกอบในรูปของประโยคเราจึงจะเข้าใจความหมายว่าอ้อนกเกาะอยู่บนกิ่งไม้ในเกาะแห่งหนึ่งเกาะมีความหมายว่าเกาะกิ่งไม้เป็นคำกริยาแล้วก็เกาะแห่งหนึ่งเป็นคำนามอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคำว่าเกาะเป็นคำมูลหนึ่งพยางค์แต่เราจะรู้ความหมายก็ต่อเมื่อนำไปประกอบของประโยคแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นคำมูลที่เป็นคำดั้งเดิมในภาษาของเราไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆบางครั้งเราก็ต้องไปดูในรูปประโยคด้วยจึงจะรู้ความหมายของมันแต่มันต้องมีความหมายเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่สามารถแยกออกจากกันได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รู้ว่าคำมูลซึ่งเป็นคำดั้งเดิมในภาษาของเรากันแล้ว ว่าคำดั้งเดิมในภาษาเกิดขึ้นจากการออกเสียงสระพยัญชนะ และก็วรรณยุกต์มาผสมกัน เกิดเป็นโครงสร้างของพยางค์ พยางค์มีความหมายก็จะกลายเป็นคำและคำมูล เพราะฉะนั้นคำมูลก็จะเป็นคำดั้งเดิมของแต่ละภาษา แต่ละภาษาไทยของเราก็มีคำมูล คำมูลอาจจะมีคำเดียว คำมูลอาจจะมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็แล้วแต่ แต่เราไม่สามารถแยกคำมูลออกจากกันได้ ถ้าแยกแล้วต่างก็มีความหมายไม่มีความหมายก็ถือว่าเราแยกออกจากกันไม่ได้นั่นเอง คำมูลตรงนี้เป็นคำพื้นฐาน เป็นคำเดิมในภาษาต่างๆ ในภาษาไทยของเรา เรามีคำมูลเป็นคำฐาน เป็นคำพื้นฐานในภาษาไทยของเรา เราสามารถที่จะนำคำมูลมาสร้างคำต่างๆ ได้หลากหลายชนิด เช่นนำคำมูลมาสร้างเป็นคำผสม นำคำมูลมาสร้างเป็นคำซ้อน นำคำมูลมาสร้างเป็นคำซ้ำ นอกจากนั้นเรายังสามารถนำคำมูลในภาษาบาลีและสันสกฤตมาสร้างเป็นคำสมานแล้วก็คำสนธิกันได้ นี่คือลักษณะของคำที่สร้างขึ้นจากคำมูล ว่าคำมูลซึ่งเป็นคำดั้งเดิมในภาษา เราสามารถนำคำมูลนั้นมาสร้างคำขึ้นใหม่ได้อย่างหลากหลายด้วยกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับนักเรียนจ๋า คือลักษณะของคำมูลที่คุณครูมิตรศักดิ์สุหล่อมากๆครับนำมาบอกกล่าวนักเรียนในวันนี้นำมาพูดคุย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำความเข้าใจให้ได้นะครับว่าคำมูลเป็นคำดั้งเดิมในภาษา เป็นคำที่เกิดจากการนำพยางค์ที่มีความหมาย พยางค์ไหนมีความหมายก็จะเป็นคำโดยอัตโนมัติ แล้วคำคำนั้นก็จะเป็นคำดั้งเดิมในภาษา มีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่สามารถแยกย่อยออกจากกันไปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของคำมูลครับว่าคำมูลมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วชั่วโมงต่อไปนะครับ เราก็จะนำคำมูลนี้มาสร้างคำผสม คำซ้อนและคำซ้ำกันต่อไปนะครับ วันนี้ครูมิตรศักดิ์สุหล่อมากๆครับ ลานักเรียนกันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ